พี่
เล่นกันเหมือนเดิมมาปล่อยควายไว้บ้านเลย
จัดไป
ไม่ต้องสนใจบ้าน
จับไปพี่
เราเล่นแค่ในดิสคอร์ดไม่ต้องไปสนใจมันมันจะแตกมันจะเฮียอะไรปล่อยไปเกิดข้างนอก
เฮ้ยทำไมแดงแล้ววะ
เลี้ยงปั้นเนื้ออย่าให้ขาด
โอ้
เอาปั้นก่อน
แทงอยู่ แทงอยู่ หลังพี่
สะท้อน สะท้อนเป็นหนึ่งดอก
ปั้นปั้นปั้น
สะท้อนยากิได้ไงวะเฮียป้องกันกูก็เยอะ
ที่โดนรถก่ออยู่วะ ปันแตกแล้ว
เอ้ย
เออ
โอ้โหเฮียเอ้ยสะท้อนดาว
ทำไมบ๊อบมันมีสี่แถวเองวะ
เฮ้ยโดนแข้งโดนแข้งพี่โดนแข้ง
อ๋อลืมกดยาป่า
เฮ้ย ลืมไม่ไงอ่ะ
หน้าใหม่ครับโทษที
ไม่เป็นไรครับยากิยากิ
เออ
โอ้โห68,000กูไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงป้านมันเยอะตรงป้านมันเยอะเห็นปะ
โอ้โหเสียตาม
เห็นแต่ว่าผมอยู่ในบอ เราจักกู้
โอ้โหติด12อีกไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
อืม
พร้อมกำลังช่วย
ถูกเลย
เออสวย
เขียวแข็ง
โอ้โหโดนแข่งคืน
โอ้โห
ปันเกิด ผู้หลัง
ระวังหลังเยอะ
ยิง
หืมสะท้อนอะไรวะ
เยอะมากเยอะมาก
แข็งแล้วแข็งแล้ว
ปั้นปั้น
ตีปั้นกันเลยตีปั้นไป
แข็งแข็ง
สวย
แข็งแล้ว
ตายดิต่อมาเฟืองหมดสัตว์
แข็งแต่แทงมันไม่
ปั้นปั้นปั้นว่างนะเออปั้นว่าง
คุมได้กลางคุมได้ ตีปั้นเลยตีปั้น
โอ้
แข็งแล้วแข็งแล้ว เติมหน่อย
เต็มอยู่เต็มอยู่
เติมอยู่ให้ สวย
แล้ว
เลี้ยงปั้นไปอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้หลามอยู่
แก้อะไร4-5 รอบเนี่ยไอ้พวกนี้
ไอ้หลามหลัง
ว่าแล้วโดนยากิดีดหลังไอ้เหี้ย
เฟรม
โอ้ยเฮียเอ้ยแก้ทีแก้ทีแก้ทีสวย
อยู่ไหน
โอ้โหแกแล้วเดินไป เออพี่อย่าเดินออกจากเฟรม
ปั้นซ้ายปั้นซ้ายปั้นซ้ายกลางเยอะกลางช่วยกลางช่วยกลาง
ไม่ตัวผมนิ่ม
โอ้ยเชี่ยเอ้ยบวก12
ยากีไปแล้ว
หายหมด
ลูด สุดยอดเลยครับ
โอ้
ก็ไม่ใช่วิ่งล่ะ วิ่งอ่ะ บ้าแล้วยังขึ้นอยู่เลย
ชอบเดินอะผิดอะไร
แข็งแล้วแข็งแล้วปั้นปั้นเลย
เอ้ยไป
ผมตายผมตาย
ไม่บัง ไปตอบว่าปากเกียบเลย
มีดินสองในบ้านปล่อยไปเลย
มึงไปด่าเพื่อนเต้กูระบัง
ระวังหลามมันเดินถอยหลังมานะ ไม่มีไม่มี
ด่าคนเพื่อนรักกูไง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยป่านไม่ออกกับยากิไอ้แดงหมดพี่
เกิดนอกนะ
หมอนอกเลยไหมหมอไหน
เกิดนอก นอกก็ได้อ่ะ ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไปเต้ตีหัวกู วิ่งวิ่งกู ดาบหน้า
ไม่อยากช่วยเลยแต่กูเสียดายเดี๋ยวหมอกูตาย
ตีทำ
กด9 42สวย
โอ้โห
โดนดาบฟาดรัวๆเลยครับ
แล้วกูก็สะท้อนกันหนกตาย
ว่านี่ต้องแข็งแล้ว
ยากิเห็นปะเล็งยากิก่อนดิ
โอ้โหโดนทันเตะไว้เยอะ แดงยัง
ตามตายโอ้โห แม่งไม่แดงสักที
สถาน
40,000ไม่ได้
โอ้เห็นว่าหันอะ โอ้ยากิอยู่ข้างหลัง
ผมเองยากิอะ ผมเอง
โอ้ยแก
โอ้ยเฮียเอ้ย
เอา ว่าไม่ไปอีก
อ่า แข็งดี
ปวนจอไอ้สัตว์
เฮ้ยเติมพี่ดิมหน่อยเติมพี่ดิมหน่อย
หันโคนอีก
โอ้ย 12
แกอยู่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  แกอยู่
อ๋อไม่แดง
ไม่แดงเลยวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้ยากิมาพี่อะไร
แทงให้อยู่ขึ้นมา ยากิก็ยากิไอ้สัส
แกอยู่พี่ไม้แกอยู่
ตลก ตลก
สวยแล้ว
หมอหน่อยหมอหน่อย
ดับเบิลคิว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว็บใหม่มาไม่ต้องหมอ
ยากิยากิยากิ
ตายตายตาย
นาทียติ
โอ้โหไอ้เหี้ยหลามแม่งตีทีเดียวปอสิทธิ์ออกชิบหาย
หูนินเยอะจัด
แข็งแล้วแข็งแล้ว
สวย
สวยพี่สวย
พิษอยู่พิษอยู่พิษอยู่
แข็งอีกแข็งอีก
พิษอยู่ สวย
แข่ง
ปัง
ปั้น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 
นะแข่ง
ไอพินมาพี่ข้างหลัง
เห็ดกองทัพทวน
โอ้โห
ไหม ไหมเราตายไป
เอา 36,000ไม่ได้ใช้
อันแดงยัง
ยังไม่แดงครับ เล่นแบบไม่แดงไปก่อนแล้วกัน
แกอยู่
โอ้ยเจอแข็ง
แกอยู่ แกอยู่
อืมแข็งแข็งขึ้นด้วย
สวยพี่โอ้ย
ปันแตกแล้ว
กุ้งยิงตัวเนี่ยเออ น่ะอยู่หลังๆไหม
ไอตรงเกิดนอกแล้วพี่เราจะตาย
เฮ้ย พี่ ยากิฟรี
มึงก็แดงสักทีสิวะไอ้สัตว์
ตายนะ
โอ้ยโอ้ยตีสองก็ไปด้วยตาย
วอดก้าเหรอ
ยากิกลางเห็นปะ
เอ้ยเอ้ยโอ้โห12
500เอง
โอ้โหโดนในหงไอ้เหี้ยมันยืนอยู่ที่
โอ้โห
ไปตรงปั้นไป
กำแพง
ตายแล้วหง
ตรงปั้นไปตรงปั้น
เฮ้ยอีกนิดนึงจะแดงแล้ว
แข็งแล้วแข็งแล้วตามหน่อย ไม่มี
ไม่มีคน
โอ้โห
เอาแล้วผมเข้ามาตายไหมไง
โดนบอลเทงกี้ตีตายเฮียอนาถจัด
โอ้โหแข็ง
ติด 12
ไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยกูติด12ประมาณ80รอบแล้ววันเนี้ย
โอ้โหไม่แข็งด้วยเอ้ยไม่แดง
เอ้ยหมอเราอยู่ไหน
อื้อหือ
นะแดงแล้ว
เอแดงละ
เหี้ย
กว่าจะแดง <laughs> ผมก็เพิ่งแดงเมื่อกี้
อืม ต้องเอาหมอมาคอยฮิว
ปั้นเราพี่ปั้นเราปั้นเราปั้นเราจุ่มแล้วปั้นเราจุ่มอยู่ปั้นเราจุ่มอยู่ อย่ากี่ดิดฟรี
แป๊บตาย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 
หมด
โหพินมันดีดไกลขนาดนั้นเลยวะนะเพิ่งเห็น
ไอ้หลามตายไปซะไอ้สัตว์
ไปเลยไปตรงปั้นมันไปตรงปั้นมัน
ตีปั้นตีปั้นตีปั้น
โอ้ย
ไม่ตามเลยเหรอ
กุ้งเอาหันก่อน วิ่งวิ่งวิ่ง
เกมตีดิ
อ๋อหูปาดกูทีเดียวโดน
โอ้ยเหี้ยแม่งเยอะจัด
โอ้ยแข็งอีก
อื้อหือสาดเข้าไปไม่ได้สักตัวเลย
ตกทีเดี๋ยวพี่ไม่เห็น
พี่เฟรมเกิดหมอมาฮิวหน้าบอให้หน่อย ไม่มีสหายเลย
เอาหมอยใช่ไหมอ่ะ
แป๊บ โอ้แป๊บนึงว่ะปอม
โอ้โหโคตรนัวเลยเหี้ยตรงเนี้ย
ผมว่าเราต้องกระจายกันวะ
พิษนี่มันพิษทีละ30,000แต่ว่าแม่ง
สวย
โอ้
แล้วรวมกันสามตัวสามเลย
ไอ้เหี้ยคงกระพัน โอ้โห
เหมือนมันพิษแม่งทีเดียวก็คือตายอะ
มันพิษ14,000อ่ะ
เหี้ย 100 ตี
ไอ้หลามหลัง
3-4 ที
คงวิ่ง อ๋อแข่ง
พวกเคียนี้แม่งก็วิ่งหมอเก่งจริง
มันเหมือนมันไม่ได้ตีอะไรแค่พิษปุ๊บก็คือตายกูงงว่ะ
โอ้โหติด12เนี่ยไอ้หน้าเหี้ยเอ้ย
อะไรกูหมดวะเนี่ยอ๋อตอนพีหมด
อืมกูตายละสัตว์
ตรงเกิดเต็มเลย
เออ
อืม แข็งด้วยตบสองที
โอ้ยช้ากว่ามัน
ตังหมดอีกแล้ว
เกิดมาเต็มเลยอะตรงเกิดเราอะเกิดนอกอะ
เกิดเล่นในดีกว่าพี่เอ้ยเกิดในวิ่งออกดีกว่า
กูจะคลั่งกี่โมง
กดกล้าไอ้เหี้ย
อยากได้สหายครับ
ต้องข้างในว่ะปอม
เอาดี
ผมเกิดข้างนอกไม่ได้เลย
ฮิวเลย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  เอาหูโดนมังกรทีเดียวตายโอ้โห
โอ้
72ไอ้สัตว์
เข้ามา
ปั้นปั้นปั้น
ตีปั้นตีปั้นไม่บอกเลย
หายเลยเหี้ยเอ้ย
12 21
ก็คือเนี่ย
ไม่เคยตายเยอะขนาดนี้มาก่อน
ปั้นปั้นปั้น ตีปั้นเลย
อืม คงถอยหลังหน่อยสิตรงนั้นมันก็จุ่มเลย เออ
อ่ะ ไอเหี้ยหงไม่ตายเว้ย มาหันหลังกลับไปยิง
ตีปั้นตีปั้นตีปั้น
กากีตาย ไอ้หงติด12
แกอยู่พี่เฟรม
แดง
หงตาย
แล้ว
สวยปอม ไอ้หลามไอ้เหี้ย60,000ตายโอ้โห
มึงเห็นไหมนะว่าหลังเขามีทวนไอ้เหี้ย จอดมึงท้าจอดยากิตายไปดีไป
อื้อฮือแม่งบวก 12ยากิยากิ
ตีแค่แล้ว เดี๋ยว
ผมตีมันไม่ตายอะพี่ มันส่วนผมตายมันขึ้นเครื่องเสียงด้วย
วะแม่งบวก12พอดี
เอ้ยตายดิเออ
ไอ้เหี้ย34,000ไม่ตาย
มึงมันห้าวไอ้หลัง
ไปข้างหลังไปข้างหลังระวังหลังนะยืนตรงนั้นน่ะ
ตลกตีบอม
อื้อหือไอ้เหี้ยสวนกูอีก
ด้วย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 
ไอ้เหี้ยหลามแม่งตีไม่โดนเลย
โอ้
อื้อฮือ
อย่าไปตีมันพี่ปล่อยไปตีตัวอื่นดีกว่าแต้มเรา
แม่งยืน
แต้มเราไอ้นี่กว่า
โอ้ทอนยากิ
สองทีเนี่ย
แข็งไปดิแข็งไปดี
อ๋อ ตีไม่โดนครับ
ปั้นปั้นปั้น
ใครติด ใจใครติดพิษเก๊กพลิกหัวให้หมดละ
ไอ้นินตัวนี้ก็ตีรับบทตีปั้นอย่างเดียวนะ
ไว้หมอก็เกิดช้าจังวะ
มีอยู่สองตัว
ป่าอย่างเยอะเลยกุ้งล้ำเกิน
โอ้โหแม่งถ้าติดผิดตรงนี้นะ
โอ้ยพิษ
โอ้โห
ถ้าติดแข็ง
เหี้ยโคตรเยอะเลย โอ้ย
แข็งแล้ว
โอ้ยเหี้ย แม่งเกิดมาไม่ทำอะไรเลย
แข็งคืนอีผมแข็งทั้งกลุ่มเลยเนี่ย
โอ้โหติด12อีกแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยหงุดหงิดเว้ย ไอ้เหี้ยติดดีชิบหายไอ้เหี้ยติดแล้วติดอีก
เขียนไว้พี่ผมเข้าใจความรู้สึกกันดี
ไอ้สัตว์
ขอบคุณครับ
มันต้องบอกว่าให้แกเข้าใจความรู้สึกคนอื่นไป จะได้รู้
รู้เหี้ยอะไรกูที่กูบ่นนี่คือว่ามันติด12มึงเข้าใจปะ
ก็ใช่ไงก็มันติด12มันไอโดนติด12นะบ่อยมาก แล้วคือตัวพี่อาจจะโดนลุม
ไอ้เหี้ย
ก็โดนอะไรวะ
หมาที่ ไอ้เหี้ยใครก็ได้แก้ให้กูหน่อย
ไหนวะ
วิ่งมาติด
โอ้โหไอ้เหี้ยติดอีกแล้ว ติด
ขอหมอสักจึก
แม่งโดดปาดหน้าเลยครับ
จะได้ตายอยู่แล้วแหละขึ้นเสียง
เฮ้ยยืนมองหน้าอีกแล้ว
โอ้ย
แม่งไม่แดงเล่นยากชิบหาย
ข้างหลังเต็ม
สักจากที่กูรู้มึงจะดีดกู
โอ้โห
เยอะเกิน
โอ้ยแข็งช่วยชีวิต โอ้โห
อะไรลักษณะแกอยู่ แกอยู่ลักษณะ เออ ไหนเสียของ มึงพิษดิวะ
เกิดบานเกิดบานนะ
วิ่งย่องแยงย่องแยกตามอยู่นั่นแหละ
แข็งนี่ไม่ดีครับ
เอาไหนหันได้ปะให้นัน
ตายเยอะชิบหาย
ฟันธรรมดาตายหลามโง่ โง่
ฮะ
อ๋อม
กูโดนอะไรวะ
อ้าวเอาสารพิษ
ไปช่วยเพื่อนไม่ต้องเข้าไปหรอก
บอลเต็งกี
มาดิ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 ครับ
คงกระพันไอ้
กลาง
กุ้งเต็ม
เหี้ยมีซ้อน
กลางกลาง
จบแล้วจบแล้ว
เออเฮือ
เหี้ยเออ โอ้
โหตายไป29
แม่งไอ้เหี้ยไม่รู้ตีตัวไหนก่อน
ตายโคตรเยอะ
เอ้าพจมานไม่ลงวอลหรอกนะ
มันเยอะกว่าสามตัว
เรียกว่าพจมานไม่ลงวอได้ไง
อ๋อพจมานอยู่สูงเกินมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งเลยนะ
อยู่สูงเกินไปอ่ะดิ
แม่ง